สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับวันนี้มาเจอกับผู้ต่อสู้นะครับ มีชื่อลงท้ายด้วย 1 2 3 นะครับ วันนี้ก็จะเล่นโยงขวานะครับ เปิดเบี้ยบู3ไปเลยนะครับ ตีเบี้ยแบบนี้ครับก็น่าจะได้เล่นเบี้ยสูงกันนะครับ มาโยงขวาเบี้ยสูงนะครับ คู่ต่อสู้ก็ ฉีกโคนนะครับขึ้นมาไป ตีเบี้ยขึ้นขุนก่อนนะครับ จังหวะนี้ทิ่มสูงเลยไหม เอาเรือมาอีกตัวนะครับ เสริมความแข็งแกร่งนะครับ เพราะในอนาคตเราจะโดนทิ่มไล่ม้านะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่ต่อสู้ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ คู่ริมเสริมโคนขึ้นไปก่อนครับ เราอยากให้เขาทิ่มคำกินมากินกลับนะครับ หมาฉีกขึ้นไป ถ้าไม่ให้เราทิ่มสูงขึ้นมาค้ำเราก็จะใช้เบี้ยนะครับ เบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ย ค้ำสูงหน้าเม็ดนะครับ ก็จะมีหน้าเม็ดกับหน้า ขุนนะครับ อยู่ที่คู่ต่อสู้นะครับ ถ้าคิดจะกินตัดหน่อยอ้าวมาไล่มาจะมากินมา เอาล้อหลอกนะครับล้อหลอกก็ ขึ้นไปจับกินเบี้ยเลยครับ เข้าสู่กลางกระดานไปเลยนะครับ จังหวะนี้ยอมให้เราเล่นสูงแล้วนะครับไปครับ นี่นะครับทำคลิปนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดศรีเอี่ยมนะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับก็ขอประทานอภัย ด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เริ่มมีปัญหาแล้วครับเรือหลุดมานะครับ ขึ้นเป็นตำแหน่งโคนในผล นะครับ ก็คงในอนาคตนะครับสีขาวคงมาสองลำนะครับ ขึ้นตีริมไปก่อนครับ สีขาวจะตีริมกับเราด้วยหรือเปล่านะครับ เกมนี้ทรงนี้นะครับก็ น่าจะเป็นหนังชีวิตนะครับ ในแผ่นนี้นะครับ ก็มาดูว่า เราจะสามารถบีบ ได้หรือเปล่านะครับขึ้นมาไปครับ เสียงนาฬิกาปลุกนะครับ เป็นม้า ตั้งแต่เริ่มต้นครับม้าโยงขวานะครับ บวกอุปการซ้ายนะครับ สีขาวนะครับก็ เป็นม้าเทียมเต็มตัวนะครับ เอาม้าขึ้นไปตรงกลางอีกครับ ล้อหลอกนิดหน่อยนะครับ จังหวะนี้เรากิน เบี้ยเม็ดได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ ใจคอก็จะเอานะครับ เดินไปแล้วก็เดินกลับนะครับเสียตาเดินนะครับจังหวะนี้นะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ เรือมาแล้วครับสองลำนะครับ คงต้องใช้เรือไปผูกเบี้ยก่อนนะครับ ไปครับ เพราะว่าสีขาวก็จะกินเบี้ยนะครับโคนเราเปิดไม่ออกนะครับโดนกด เรือคลอง7คลอง8คลอง7คลอง6นี่ไม่ดีเลยนะครับ ไก่เก้าฟ้าเริ่มมีปัญหานะครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนน้อยนะครับ สีขาวหนีขุนก็เรือมาครับย่อมาหนึ่งตา ให้ม้านะครับได้ผูกเรือไว้ก่อนนะครับในอนาคตอาจจะขาดได้นะครับ ถอยขุนนะครับ ถอยขุนก็เอาม้าไปไล่เรือ สงสัยต้องต่อเรือแล้วนะครับ ต้องการตัดออกสักหนึ่งลำนะครับ รู้สึกว่าหนักหนาสากันเหลือเกินครับขึ้นเม็ดไปยืนตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งมาตรฐาน เราได้ค้ำศูนย์นะครับก็คือ คู่ต่อสู้ก็จะลำเลียงนะครับกองกำลังขึ้นมาได้ยากพอสมควรนะครับเป็นอุปสรรคนะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะเก็บเรือไว้นะครับ แต่เกมนี้จำเป็นนะครับ เราจะต้องแลกเรือนะครับเพื่อชิงครองนะครับถ้าเขาหนีเราจะได้ชิงครองนะครับ ถ้าได้ชิงครองได้ก็ เรือเราก็จะมีประโยชน์ขึ้นนะครับ แต่ถ้าสีขาวแลกกับเราก็คงต้องแลกนะครับ แล้วเรามาบีบกันนะครับว่าเราจะบีบยังไงนะครับ สีขาวนะครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าตอนนี้ครับก็ตั้งป้อมอย่างดีนะครับต่อเรือไปก่อนนะครับ ตามที่ได้ว่าไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สีขาวหมุนม้านะครับ หมุนม้าหมุนม้า หมุนม้าเป็นม้าหมุนนะครับ ต่างคนต่างหมุนนะครับ เจ้าม้ามาลงบ่อแล้วก็เอาเม็ดไปรับนะครับ ให้เม็ดได้ใช้งานได้ก่อนนะครับ สีขาวหมุนบ้างนะครับหมุนโคนนะครับ เราก็เอาโคนขึ้นไปเอาเม็ดไปนะครับ จังหวะนี้ก็โยกม้าขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ สีขาวเดินขุนเล่นนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหาตำแหน่งนะครับ ให้แก่ตัวหมากนะครับ ในอนาคตเรากินเบี้ยได้มันกินเบี้ยน่าจะได้นะครับ โยนไปก่อนนะครับ ควรจะกินกับเราหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้ ผู้เล่นก็ 1,500 กว่านะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถัดนี้นะครับ เดินขุนเล่นนะครับ เดินขุนเล่นก็ เราจะบีบยังไงครับกินตัดเข้าไปก่อนนะครับ ทางเริ่มโล่งๆแล้วนะครับ ทางเริ่มโล่งๆแล้ว จะเอาคนมายืนได้นะครับก็ ถอยมากลับมาครับนะครับ เอาโคนขึ้นมายืนแท่นนะครับ หมุนม้านะครับถอยหลังลงไป นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาม้านะครับมายืน ลุมกินเบี้ยนะครับเบี้ยที่ตำแหน่งขอไข่นะครับ หมุนโคนครับ ม้าแรก2เบี้ยนะครับ แล้วก็เอา2เบี้ยดำนะครับไปสู้กับม้านะครับกับโคนนะครับของสีขาว ก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับเกมนี้ก็คงจะได้แค่เสมอ หรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับ สงครามยังไม่จบนะครับ ดังนั้นเราก็คงนับศพทหารไม่ได้ หมุนครับ หมุนไปไหนดีนะครับเนี่ยได้ยืนแล้วนะครับ ม้าถอยหลังกลับมานะครับ ยืนขึ้นไปจับนะครับคู่ต่อสู้ก็คงไม่ได้คิดนะครับว่า เราจะกล้ากินเบี้ยหรือเปล่านะครับ ไปนะครับสับไปเลยนะครับ2ม้าแลกเบี้ยนะครับ2เบี้ยแลกม้านะครับ พูดกลับไปกลับมานะครับ งงกับตัวเองเหมือนกันนะครับในตำแหน่งนี้ สีขาวนะครับคู่ต่อสู้นะครับ อึ้งกิมกินะครับตอนนี้นะครับโยนม้าขึ้นมา แน่จะมาจับกินเบี้ยนะครับ ก็ขยับขุนไป1ตานะครับ ผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ก่อนนะครับ ก็ระคายคอนิดนึงนะครับ หมุนเม็ดมาแล้วครับสีขาว หมุนเม็ด เราก็ต้องหมุนม้านะครับ ลงไปข้างล่างนะครับเอาเบี้ยแทงไล่ม้า จับกินเบี้ยแล้วคงแทงไล่ม้านะแทงไล่ม้านะครับที่ขอไข่นะครับ ขอไข่สี่ จังหวะนี้เราได้หงายนะครับ ทิ่มไล่โคนไม่ได้นะครับโดนกินสองนะครับ ก็จะเป็นรองสักหมากนะครับ ม้าเข้าโพงครับก็ หงายไปเลยนะครับ ม้าถอยหลังกลับไปนะครับ เสริมนะครับเสริมม้าขึ้นไป เราจะโยนม้าขึ้นไปอยู่ริมกระดานนะครับเพื่อแทงเบี้ยใส่โคนนะครับไปครับ ตอนนี้โคนสีขาวนะครับเริ่มมีปัญหาอ้าวถอยขุนนะครับ ถอยขุนก็แทงใส่เข้าไปปั๊บ ปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ เสริมโคนขึ้นไป เราก็จะไหลโคนขึ้นไปนะครับ เสริมตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาศัยว่า มีเบี้ยนะครับอันทรงพลังสองตัว คู่ต่อสู้หมุนม้าขึ้นมาช่วยนะครับ แล้วเสริมโคนขึ้นไปนะครับ ได้ดื่มน้ำนะครับก็ดีขึ้นมานิดนึง ม้าสีขาวไปหลังโคนครับ จังหวะนี้ ถอยม้ากลับมาผูกครับ จริงๆเราทิ่มเลยก็ได้นะครับ ใจเย็นๆครับทิ่มอะไรก็ได้ทิ่มแล้วก็ โคนนะครับโคนของสีขาวก็จะ ไหลออกมาใช้งานได้นะครับสีขาวเลือกที่จะระเบิดเบี้ยเลยนะครับ ไม่รักษาเบี้ยนอกเบี้ยในแล้วนะครับ เบี้ยตรงนงตัวในไม่เอาแล้วนะครับ อยากกินให้กินครับ เสริมโคนเข้าไปก่อน กินมานะครับกินเบี้ยเรียบก็กินกลับเข้าไป เกมนี้ก็เป็นหนังชีวิตเบียดกันพอสมควรครับ ได้เวลานะครับแทงปักเข้าไปนะครับ อย่างน้อยนะครับเราก็ได้เม็ดหนึ่งตัวนะครับ เอาม้ามาจับโคน ยังไม่รีบกินนะครับเอาทีเดินอีกหนึ่งทีนะครับ เอาเบี้ยหงายนะครับมาไล่โคนนะครับ ถอยม้ากลับไปอีกแล้วนะครับ เม็ดตัวนี้ก็เป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับ เบี้ยหงายกินเม็ด ขุนกินขึ้นมานะครับเอาโคนปักเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ ไปทีเดินไปอีกหนึ่งทีก็โอเคครับ ค่อยๆละลายตัวเข้าไปนะครับ หงายครับ อ้าวขึ้นตำแหน่งนี้พลาดหรือเปล่าครับสีขาว โคนครับโคนลอยนะครับ ลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกโคนหายไปหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้นะครับขยับขุนหนีไปแล้วนะครับ แต่เราก็เสียเบี้ยนะครับ เอาเบี้ยคว่ำนะครับ กินเบี้ยที่หน้าโคนของสีขาว ดูทรงเลยก็คง ชนะกันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไปครับกินกันไปเลยครับ เสมอเราก็คงต้องยอมเสมอนะครับ อ้าวเลือกที่จะเดินมาไปกินเบี้ยริม เราได้จังหวะนะครับเอาเม็ดขึ้นไปยืนเข้าโพงโดนกินสองนะครับ กินสองก็เอาโคนขึ้นไปไล่นะครับ เอาม้ากินสองเบี้ยคืนนะครับ โอ้แจกกลับนะครับตั้งแต่นี้ก็กินเบี้ยไปเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถ ไล่นะครับสีขาวบีบได้หรือไม่นะครับถอยคนมาก่อนหนึ่งทางนะครับ เฉียงเฉียงไปทางปีกซ้ายนะครับ แม่ทัพก็ต่อไม้ไปก่อนกินกันเลย เอาหงายนะครับหงายก็ขุนนะครับแม่ทัพไปก่อนเลยครับ วิ่งนะครับวิ่ง100 เมตรนะครับวิ่งไล่เบี้ยกันก่อนนะครับ เกมนี้ก็อาจจะได้ไล่22นะครับ ขุนไปดักครับ โคนกลับมานะครับ ตั้งลำใหม่ ลุกไปหนึ่งทีเต็มๆนะ ขุนฉีกไปทางด้านปีกขวานะครับ โคนปีกซ้ายขึ้นไปตรงๆนะครับ ทอช้าง3เอาครับ คู่ต่อสู้น่าจะไม่รอดนะครับ เราใช้โคนข้างขุนนะตรงๆผู้เล่นก็ขอยอมแพ้ไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ หน้าจอแบบนี้โอเคไหมครับ สวัสดีครับ